Ready!
Go long!
Right! Got it!
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Overwatch 2 กันนะครับ โดย topic ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็คือเป็นตัวส่วนของโหมด PVE นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของโหมด PVE เนี่ยทางบริษัท ได้ประกาศสร้างตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับ ว่าเป็นโหมด Co-op PVE ที่น่าสนใจแปลกใหม่กว่าภาคที่ 1 นะครับ ซึ่งทำให้แฟนๆ ในตอนนั้นนะครับ รู้สึก hype ตื่นเต้นมากรวมถึงตัวผมด้วย นะครับ <laughs> พอผ่านมาถึงวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับ ปี 2023 ทางบริษัทได้ประกาศทาง Twitter ณตอนนั้นนะครับว่าInvasion is coming August 10 นะครับ ก็คือ ตัวภารกิจ Invasion นี้นะครับ จะมาในวันที่ 10 เดือนสิงหาคมนะครับ ในตอนนั้นคือทุกคนต่างรอคอยมากแบบ โอ้โหตื่นเต้นมาก เห็นภาพ โปรโมทโปสเตอร์มาแล้วโอ้โห น่าเล่นสุดๆ เพราะว่าตัวส่วนของเนื้อเรื่อง Overwatch เนี่ย ถ้าเป็นแฟน Overwatch จะทราบกันดีว่าตัวส่วนของเนื้อเรื่องและ Cinematic เนี่ยทำดีมาก เนื้อเรื่องตัวละครดีมากนะครับ ซึ่งผมเป็นแฟน Overwatch นี่คือแบบ hype hype สุดๆ เขาได้มาประกาศว่าทางส่วนของไอตัว mission นี้นะครับ จะขายเอามาเป็น bundle แยกนะครับ โดยสงวนราคาอยู่ที่ 15 เหรียญหรือ ประมาณ 517 บาทโดยประมาณตอนนั้นนะครับ ก็คือแบบ ผมว่าทาง เรื่องนี้มันไม่เท่าไหร่ครับ ราคาไม่เกี่ยง <laughs> ขอให้ได้เล่นในเรื่องพอนะครับ ก็นั่นแหละครับ ผ่านต่อมานะครับ เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือ ทางบริษัทหรือ Overwatch ได้ ไลฟ์นะครับ ชี้แจงของเรื่องโหมด PVE นี้ ใน Twitch TV Overwatch นะครับ ว่า เขาไม่สามารถดำเนินการได้ทันนะครับ ทางส่วนของทีมงานบอกว่าการที่เขาได้ทำมาเนี่ยคือทำเกมมาเนี่ย รู้สึกว่าเขา ไม่ใช่ทางนี้นะแบบมันยากลำบากมากเลย เขาจึงพักหรือแบบยกเลิกไปก่อนนะครับ ในการทำ skill พวก ในการทำระบบของ PVE ที่เขาบอกว่า เขานำเสนอก็คือเป็นระบบของ Skill Tree ระบบของการ up level perk อะไรอย่างเงี้ยครับ คล้ายๆแบบพวกเกม RPG อะไรเงี้ยแบบไต่ระดับไปเรื่อยๆ เล่นด่านผ่านด่านประมาณนั้น ก็คือนั่นแหละครับ คือเขาได้ยกเลิกระบบนั้นไป ซึ่งทำให้แฟนๆที่รอคอยในแบบรวมถึงผมด้วยคือแบบ ผิดหวังมากครับ รู้สึกผิดหวังแบบทำไมทำแบบนี้อ่ะทำไมทำกันแบบนี้เราอุตส่าห์รออ่ะโห แต่ก็ช่างมันเลยครับแล้วทุกคนก็ต่างแบบหลอกตัวเองมาจนถึงที่ว่าตัว bundle ได้เปิดขายในซีซั่นที่ 6 นะครับ เป็นซีซั่นที่ทุกคนต่างรอคอยเนื้อเรื่องจะมา ก่อนหน้านั้นเป็นซีซั่นที่ 5 นะครับ เปิดตัวมาพร้อมกับ ตัวละคร เอ้ยซีซั่นที่4 4ซีซั่นที่ 4 นะครับ เปิดมาพร้อมกับตัวละคร Life River เป็นตัวละครคนไทยคนแรกเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นจะเป็น map ของอยุธยานะครับ แต่เป็นในโหมดที่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ โอ้ยเสียใจมาก นั่นแหละครับ คือพอ ซีซั่นที่ 4 Life River หรือพี่บัวของเรา ได้อัปเดตเข้ามานะครับ คนไทยก็ hype อยู่แล้ว แล้วพอมาตอนซีซั่นที่ 6 นะครับ โอ้โห hype เข้าไปอีก แต่ว่าทุกคนก็ทราบกันดีว่าทางบริษัท ก็ได้ ประกาศมาว่าทำระบบไม่ทันนะครับ ทุกคนก็อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกัน ซึ่งพอตอนที่ตัวของ bundle นี้ออกมานะครับ ผมก็ซื้อเช่นกันนะครับ แล้วลองไปเล่นดูก็คือ ถ้าแฟนเกม Overwatch เคยเล่นนะครับ มันจะมีอีเวนต์ประจำ ของ Overwatch แบบพวกเทศกาลนะครับ ให้ไปตีบอสอะไรเงี้ยแบบประมาณนั้นเลยครับ แค่เป็นดำเนินตามเนื้อเรื่องที่เขามีเล่นตีกับบอทเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา เก็บเวลอะไรเงี้ย ไม่มีการไต่ระดับความยากเลย ซึ่งนั่นแหละครับ ตัวของเนื้อเรื่องก็สามารถปรับระดับความยากได้ แต่ว่าความยากก็ยากเกินไปครับ ถึงจะเป็นผู้เล่น4คนช่วยกันก็คือ ไม่ไหวครับ ยากเกินไป มอนเลือดถึกมาก ตีแรงมาก ซึ่งตัวละครฮีโร่หลักที่เราเล่นก็คือเหมือนเดิม เลือดน้อย ตีเบาแบบ สู้ไม่ได้ฮะ ต้องแบบเล่นทรหดมากถึงจะเล่นได้ แต่ยากมาก ซึ่งนั่นแหละครับ เป็นอุปสรรคที่ว่าทำไมเขาถึงก่นด่ากันว่ารู้สึกไม่คุ้ม แต่ว่าผมรู้สึกผมคุ้มว่าผมเสพในเรื่อง ผมได้รู้ในเรื่องของตัวละครที่มาของ Overwatch อะไรต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ได้รับ skin ของตัว Sojourn ตัวละครใหม่ที่เปิดภาคมาพร้อมกับภาค 2 นะครับ ตามเนื้อเรื่องเลยโอ้ตาม cinematic ที่ผ่านมา โอ้ผมรู้สึกคุ้มอยู่นะ แต่ผมไม่ชอบระบบ เฉยๆ ก็นั่นแหละครับ โดยสรุปก็คือผมรู้สึกเฉยๆกับระบบนี้ไม่ได้ hype แล้วอะรู้สึกผิดหวัง <laughs> ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ผมคาดหวังไปแล้ว นั่นแหละครับ ก็ผิดหวังครับ ก็สำหรับทุกคนขอบคุณทุกคนที่มารับฟังรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย